ก็ขอกราบกันด้วยครับผมวันนี้กับผม EQ เลยครับวันนี้กับคุณ Black Camera 4.0 นะครับเขาได้เปลี่ยนชื่อไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือ Black Camera 3.0 คนเดิมมากครับผม ซึ่งตอนนี้เราจะมาอยู่ในจักรวาลของเขากันมา reaction ของเขากันนะครับว่าเป็นยังไงต่อจากครั้งที่แล้ว นะผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ละ EP ที่ 7 ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเขานะครับผมกดกระดิ่งให้เขา นะครับ เอ้เฮ้เฮ้ โอ้ แกเนี่ยรู้ตามทันจริงรู้ตามฉันจริงๆเลย รู้ทันฉันจริงๆเลยเออ ยังโอ้โหแค่นั้นจะเอาลงได้ไงล่ะ เราเจอศัตรูใหม่แล้ว เอ้ย โอ้โห Skibidi Noob <laughs> อ้าวแล้วก็เสกกล่องมาแล้วก็เอากล่องไปแล้วก็ warp อีกรอบหนึ่งอะไรเนี่ย ถึงเวลาแล้ว เอาวะ เฮ้ยไปดู EP ที่ 8 กันเลยดีกว่าครับไป EP ที่ 8 มีความยาวอยู่ที่ 36 เมื่อกี้ก็ลืมบอกความยาวเลยไป อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเขานะครับแล้วก็มันเหมือนกันกดให้ช่องผมด้วย อ้าวฟืบโอ้โห ฟืบ เอ้า ยังไง ปล่อยแรงดาบไปโอ้โห นี่ได้ของที่ดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอ๊ะจะเจอของใหม่ โหโดนเผาไปแป๊บเดียวเอ้ยเหมือนแพ้สปิเกอร์แมน ไม่ ว้าไปแล้วอ่ะ <laughs> วาร์ปยังไงเนี่ย หรือว่าเป็นเผ่าใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็ผมก็จำเนื้อเรื่องจากครั้งที่แล้วไม่ค่อยได้แล้วล่ะ <laughs> แล้วสวัสดีขอกูนะผมจะในคลิปหน้านะครับ